สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy ไอ ที บ้านๆนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำนะครับ สแกนไวรัสนะครับของโทรศัพท์ Samsung นะฮะ ในตัวของโทรศัพท์ Samsung นะฮะจะมีตัวฆ่าไวรัสให้อยู่แล้วนะครับ นะเราอย่าโหลดเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ฆ่าไวรัสนะฮะก็จะมี ไวรัสเพิ่มนะฮะก็ได้นะฮะ แต่ผมจะ แนะนำวิธีการเพิ่มตัวสแกนไวรัสของ Samsung นะฮะ ที่มันมีให้อยู่แล้วนะฮะ แรกๆก็ เรามาที่การตั้งค่านะฮะ ตรงนี้นะฮะ นะฮะฟันเฟือง นะครับ คลิกไปนะฮะ นี่ครับ ไปที่เดี๋ยวนะขอหาก่อน การดูแลอุปกรณ์ใช่ไหมฮะอ่า การดูแลอุปกรณ์เห็นไหมจะเป็นอย่างนี้นะฮะการดูแลอุปกรณ์นะครับ นี่ฮะมันจะเป็นตัวฆ่าไวรัสนะฮะก็คือ โดยที่เราไม่ได้อ่า เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าตัวเครื่องมันมีโปรแกรมให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องโหลดไม่ต้องโหลดไม่ต้องโหลดเพิ่ม นะครับ ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะฮะเราถ้าจะเราจะเพิ่มในหน้า เดสก์ท็อปนะครับให้เรามาที่จุดสามจุดตรงนี้นะฮะ นะฮะให้เราคลิกมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับเป็น นี่ไม่ใช่ไปอ่ากดจุดสามจุดครับมันจะมีคำว่าเพิ่มไป ยังหน้าจอนะครับหน้าจอแอป กดไป นะครับ ย้อนกลับมาดูฮะ มันจะอยู่ตรง นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับเป็น รูปวงกลมนะฮะตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับตัวนี้นะฮะกดคลิกเข้าไป เดี๋ยว กดคลิกเข้าไปนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาวันนี้แล้วก็ สแกนนะครับค่าค่าไวรัสในตัวเครื่องได้เลยนะครับเสร็จสิ้น แค่นี้ก็เสร็จครับผม นะฮะตัวเครื่องมันมีให้อยู่แล้วนะเราอย่าไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ ยิ่งกว่านี้นะก็มีไวรัสอีกถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันนะครับผมถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันที่มาจาก ไฟล์นอกจาก Play Store เนาะเพราะว่าตัวเครื่องของเรามันมีให้อยู่แล้ว แต่เราไม่รู้เองเท่านั้นเองนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเพิ่งเพิ่งมา อ่าดูวิธีการนะครับผม โอเคนะฮะ ถ้าทุกท่านชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปปี้ ไอทีบ้านๆนะฮะ ในการทำคลิปต่อไปวันนี้ผมก็ อ่ามานอนโรงพยาบาลเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ